2030 โลกของเราจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และลึกซึ้ง โดย Ascension Lightworker Jit Oneness แปลและเรียบเรียง การเปลี่ยนแปลงอันทรงพลังกำลังก่อตัวขึ้นบนโลกใบใหม่ เรียกร้องให้ผู้ตื่นรู้ ปรับจิตวิญญาณ สู่เส้นเวลาสูงสุดของตน เพื่อนำทางผ่านการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ อย่างมีประสิทธิภาพภายในปี 2030 โลกของเราจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และลึกซึ้ง เน้นย้ำถึงความสำคัญของการมองการไกล ในการวางแผนก้าวต่อไปในอนาคต จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ พัฒนาช่องทางการรับรู้ของคุณอย่างปลอดภัย และยึดมั่นในอำนาจแห่งตน ในช่วงเวลานี้ โอบกอดการชี้นำจากภายใน ขจัดความสงสัยในตนเอง ขณะที่คุณก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจที่ค้นพบใหม่ สู่ยุคใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลงของโลกใบใหม่ พลูโตในราศีกุม การปฏิวัติทางสังคม และการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล วันที่ 19 พฤศจิกายน 2024 ดาวพลูโต ซึ่งเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง และความจริง จะเคลื่อนจากราศีมังกรสู่ราศีกุม การเดินทางครั้งสำคัญนี้ คาดว่าจะกินเวลาประมาณ 20 ปี การเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ครั้งนี้ แสดงถึงวิวัฒนาการอันทรงพลัง เมนูจู นวัตกรรม และการปฏิวัติ ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างทางสังคม และชีวิตส่วนบุคคล ครั้งสุดท้ายที่ดาวพลูโตอยู่ในราศีกุม คศ 1778 ถึง 1798 โลกได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และสำคัญระดับโลก การเปลี่ยนผ่านทางโหราศาสตร์นี้ ถูกกำหนดให้ก่อให้เกิด การเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเปิดเผยความจริง ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี การล่มสลายของระบบที่ล้าสมัย และการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลและส่วนรวม มันแสดงถึงการล่มสลายของกระบวนการเก่าๆ และการนำไปสู่ยุคใหม่ ยึดเหนี่ยวเส้นเวลาของโลกใบใหม่ ขณะเดียวกันก็หลอมรวมพลังงาน แห่งการขึ้นสู่สวรรค์ การฟื้นฟูพลังอำนาจภายใน และการก้าวสู่เสรีภาพที่ค้นพบใหม่ หลังจากการชำระล้างพลังงานอย่างละเอียด พลังภายในของตัวเองกำลังฟื้นฟูสู่การทำงานอย่างเต็มรูปแบบ วันใหม่กำลังใกล้เข้ามา บนโลกที่กำลังขึ้นสู่สวรรค์ สร้างความรู้สึกตื่นเต้นภายใน ปล่อยให้จิตวิญญาณนำทาง สู่ชีวิตที่นำมาซึ่งความสงบสุข และความสุขภายในอย่างแท้จริง ความยืดหยุ่นของตัวเอง ในช่วงเวลาที่ท้าทาย กำลังหล่อหลอมตัวเอง ให้กลายเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่เปล่งประกาย หลังจากผ่านกระบวนการเล่นแร่แปรธาตุอันลึกซึ้ง ขยายสู่เสรีภาพที่ค้นพบใหม่ ก้าวเข้าสู่ขั้นต่อไปของการเดินทางสู่สวรรค์ การสร้างใหม่ การเปลี่ยนแปลง การขจัดอุปสรรค พลังแห่งการฟื้นฟู การเรียกคืน มีความรู้สึกสั่นสะเทือนภายใน กลุ่มคนที่กำลังขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อเร็วๆนี้ รู้สึกว่ามีบางสิ่งที่สำคัญ และน่าตื่นเต้น กำลังเกิดขึ้นบทต่อไปนี้จะนำมาซึ่งความก้าวหน้าครั้งสำคัญ การเปิดเผย การรีเซ็ต และการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลัง ใส่ใจกับธีมที่เกิดขึ้นซ้ำๆในขณะนี้ ตระหนักถึงวิธีที่คุณอาจมอบพลังของคุณไปโดยไม่รู้ตัว หรือที่ที่คุณสามารถรับผิดชอบส่วนบุคคลได้มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังและสำคัญกำลังจัดตำแหน่งคุณเพื่อความดี และโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่กว่า จงมีศรัทธา และยอมจำนนอย่างสง่างาม ในขณะที่อุปสรรคกำลังถูกกำจัดออกไป พลังงานที่สูงขึ้น ยังคงหลั่งไหลเข้าสู่โลก คุณอาจรู้สึกไม่เหมือนตัวเองเมื่อเร็วๆนี้ คุณอาจรู้สึกเศร้า เครียด มีอารมณ์เกินหรือเปลี่ยนจากที่สูงไปต่ำ คุณกำลังปรับตัวเข้ากับพลังงานโลก แห่งการขึ้นสู่สวรรค์ที่แตกต่างกัน ซึ่งอยู่รอบตัวคุณ การชำระล้างยังคงดำเนินต่อไป เนื่องจากไม่มีสิ่งใดหนาแน่น สามารถคงอยู่ในสนามการสั่นสะเทือนของคุณได้ เรียกทีมแสงสว่างของคุณบ่อยๆ เพื่อล้างสนามพลังงานของคุณ รวมกับตัวตนที่สูงขึ้น คุณส่งความรักไปยังอาการ หรือสถานการณ์ที่ไม่สบายใจใดๆ คุณอยู่ที่นี่เพื่อสัมผัสทุกสิ่งด้วยเหตุผล เร็วๆนี้ คุณจะรู้ว่าทำไม คุณอยู่ในกระแสพลังงานที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จิตวิญญาณที่แท้จริง จะหยุดอยู่ในภาพลวงตาของความเป็นจริงเชิงเส้น ตื่นขึ้นสู่ความจริงที่ว่าไม่มีเวลา มีเพียงแค่ตอนนี้ ประตู 11 11 และการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึก เดือนพฤศจิกายน เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ที่สำคัญ ซึ่งส่งผลกระทบต่อจิตวิญญาณที่กำลังขึ้นสู่สวรรค์จำนวนมาก ขณะที่เราเข้าใกล้การเปิดใช้งานเกตเวย์ 11/11 ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 29 พฤศจิกายน เหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เกี่ยวข้องกับมันอาจนำเราไปสู่ทิศทางใหม่ เราอาจเผชิญกับพลังงานที่ไม่คุ้นเคย พึ่งพาสัญชาตญาณของเรามากกว่าที่เคย แม้จะมีความไม่แน่นอน แต่เรายังคงเชื่อมต่อกับพลังศักดิ์สิทธิ์และรักษาอำนาจอธิปไตยของเราไว้ หากคุณรู้สึกตึงเครียด หวาดกลัว หรือไม่สบายใจกับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า จงรู้ไว้ว่า คุณไวต่อการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ในจิตสำนึกมวลรวม เป็นเรื่องปกติที่คุณจะรู้สึกไม่แน่ใจ เกี่ยวกับอาการเฉพาะของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เนื่องจากจิตใจเชิงเส้น พยายามควบคุมผลลัพธ์ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากประสบการณ์ที่อิงจากความกลัวในอดีต ที่เก็บไว้ในบันทึกอาคาชิก ความรู้สึกเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อเราตระหนักรู้ถึงการก่อวินาศกรรมตัวเองที่เกิดขึ้นในใจของเรา เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะปลดปล่อยตัวเองจากความผูกพันกับผลลัพธ์ตามธรรมชาติ ขณะที่ทุกอย่างสอดคล้องกัน ทำให้กระบวนการบูรณาการสมบูรณ์ 2024 ปีแห่งการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง และการเจาะลึกเข้าไปในชั้นที่ซับซ้อนมากขึ้น เพื่อไปให้ถึงระดับจิตสำนึก การตื่นตัวและการรับรู้ที่สูงขึ้น มันเป็นปีแห่งความท้าทาย และความประหลาดใจที่ไม่คาดคิด ซึ่งทั้งหมดนำทางตัวเองไปสู่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของวิญญาณ แม้แต่จิตวิญญาณที่มีสติขั้นสูง ก็ยังคงประสบกับความกลัวอย่างสุดขีด บนเส้นทางแห่งการขึ้นสู่สวรรค์ และการตื่นรู้นี้ แต่ก็ยังคงอดทน และก้าวต่อไป แม้จะมีความกลัวนั้น ไม่จำเป็นต้องละอายใจ ในส่วนใดๆที่คุณกำลังรักษา และเอาชนะอุปสรรค ขณะที่คุณขึ้นไป คุณจะปลดปล่อยโครงสร้างที่อิงกับความอาย ซึ่งฝังรากลึกอยู่ในความทรงจำของเซลล์ ต่อไป ถึงเวลาเผชิญหน้ากับทุกสิ่งภายในที่ไม่สมดุลกับการสั่นสะเทือน ร่วมมือกับการจัดตำแหน่ง การสั่นสะเทือนของตัวตนที่สูงขึ้น ความจริงก็คือ เราไม่ได้อยู่คนเดียวในการเดินทางขึ้นสู่สวรรค์ครั้งนี้ แม้ว่าอัตตาอาจหลอกลวง หรือโน้มน้าวใจเราให้เชื่อ จงเชื่อมั่นว่าตัวเองจะเอาชนะอุปสรรคทุกอย่าง และเริ่มไหลในแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น แม้ในขณะที่คุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้า ขณะที่ร่างกายของคุณกำจัดสารพิษที่ฝังแน่นและหนาแน่น มองว่าเวลานี้เป็นโอกาสในการลงทุนในความรักตัวเอง และการยอมรับ รักทุกแง่มุมของตัวเอง รวมถึงความทรงจำที่เจ็บปวด และลึกซึ้งที่สุด ผ่านการขยายแสงสว่างภายในของคุณเอง คุณจะรักษาบาดแผล และความเจ็บปวดทั้งหมด ควบคุมสติปัญญาโดยธรรมชาติของคุณ ยอมรับและแสดงสิ่งนี้ ต่อพลังงานแหล่งกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ ระบุว่าคุณพร้อมที่จะสอดคล้องกับเส้นเวลาในอนาคตที่คุณต้องการเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณ สิ่งนี้จะย้ายคุณไปสู่เส้นเวลาที่มีสติสูงขึ้น ไม่มีจุดสิ้นสุดสำหรับการขึ้นสู่สวรรค์ ไม่ใช่บนโลกใบนี้ หรือในพื้นที่ใดๆของการสร้างจักรวาล คุณเป็นส่วนหนึ่งของความต่อเนื่องของทุกสิ่งที่มี ดังนั้นจึงมีเพียงความก้าวหน้า และวิวัฒนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุด การขึ้นสู่สวรรค์ในร่างมนุษย์ เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป และใช้เวลาตามที่ต้องการ ซึ่งแตกต่าง และแตกต่างกันไป สำหรับจิตวิญญาณที่กำลังขึ้นสู่สวรรค์ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับระดับวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของแต่ละบุคคล ปล่อยวางการรับรู้ว่าสิ่งต่างๆผิดพลาด ยอมรับในแต่ละส่วน แต่ละขั้นตอนมีค่าเท่าเทียมกัน ขั้นตอนที่ไม่สบายใจของเส้นทางสู่สวรรค์จะค่อยๆจางหายไปจากพิมพ์เขียว มันคือการกำจัดเงื่อนไขเท็จภายในทั้งหมดที่จะท้าทายที่สุด คุณกำลังเสริมสร้างคุณธรรมภายใน และคุณลักษณ์อธิปไตย การเปลี่ยนแปลงเป็นความถูกต้อง หมายถึงการปฏิเสธทั้งหมดที่ไม่ได้อยู่ในความถี่ และการจัดตำแหน่งการสั่นสะเทือนของคุณ คุณกำลังเชี่ยวชาญการใช้ชีวิตในความจริง เพื่อเป็นแบบอย่างที่แท้จริง ในหมู่คนอื่นๆอีกมากมาย การมาถึงของดาวพลูโต ในราศีกุม กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง ท้าทายโครงสร้างอำนาจที่ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด และส่งเสริมความถูกต้อง นวัตกรรม บุคลิกลักษณะ และการเสริมสร้างพลังอำนาจโดยรวม กระตุ้นให้เราเฉลิมฉลองความหลากหลาย ท้าทายบรรทัดฐานเดิมๆ และร่วมกันสร้างอนาคตที่เท่าเทียม และเป็นอิสระมากขึ้น เสริมสร้างความอดทน ความกล้าหาญและแข็งแกร่ง ความภักดี อำนาจอธิปไตย การเรียนรู้ทั้งหมด ไม่มีเส้นชัยในการขึ้นสู่สวรรค์ เพราะมีเพียงคุณเท่านั้น ไม่ใช่น้อยลง โอบรับการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ คุณได้รับฟังและได้รับการสนับสนุนจากสวรรค์ ถึงเวลาที่จะตื่นเต้นอีกครั้ง เพราะสิ่งต่างๆกำลังจะกลายเป็นเหนือจริงและมหัศจรรย์ในการรับใช้สู่สวรรค์ ด้วยความรักและอุทิศตน สรุปบทความ บทความนี้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2030 โดยเน้นที่การเคลื่อนตัวของดาวพลูโตเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เทคโนโลยี และจิตวิญญาณ บทความกระตุ้นให้ผู้อ่านเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเอง เตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และก้าวข้ามความกลัวไปสู่ยุคใหม่แห่งโลกใบใหม่ แง่คิดคำคม จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ พัฒนาช่องทางการรับรู้ของคุณอย่างปลอดภัย และยึดมั่นในอำนาจแห่งตน Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ